ค่ะลูกค้าถามเกี่ยวกับแชมพูภู่หลานนะคะ เป็นผมร่วงผมบางใช้ได้ไหมเดี๋ยวมาดูรีวิวของลูกค้าอีกหนึ่งคนนะคะ อันนี้เขาจะบอกว่าตอนนี้ผมร่วงหลังคลอดค่ะ กับหนังหัวแห้งคันมาก พอเกาหลุดเป็นแผ่นเลยค่ะ แต่พอใช้แชมพูภู่หลาน2ครั้งหายไปเยอะเลยค่ะขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ เรื่องของผมร่วงเนี่ยต้องแยกเป็น2ประเด็นนะคะ ผมร่วงปกติกับผมร่วงหลังคลอด คนที่ผมร่วงปกติเนี่ยมักจะมีในเรื่องของผิวหนังนะคะ หนังหัวมันหรือเชื้อโรคหมักหมม อย่างเช่นคนที่เป็นรังแคเป็นเชื้อราเยอะๆนะคะ เป็นยีสต์หัวเหม็นมากเลยเป็นเหงื่ออะไรเงี้ยค่ะ มันเกิดการหมักหมมของเชื้อโรคพวกเชื้อยีสต์พวกแบคทีเรีย มันจะมีพวกต่อมหรือไขมันหรือน้ำมันออกหัวมาค่ะ มันจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นตุๆแล้วผมมัน พอผมมันมันอ่ะน้ำมันนะคะ น้ำมันจากหนังศีรษะหนังหัวเนี่ยค่ะ มันไปอุดตันรูขุมขนนะคะทำให้ผมเราเนี่ยค่ะ มันไม่งอก มันก็เหมือนกับมีน้ำมันหรือว่าพวกฝุ่นนะคะอุดอยู่รูขุมขน มันก็เลยทำให้รากผมหรือผมของเราอ่ะไม่แทงออกมาจากหัวมันออกมาไม่ได้นะ ผมมันก็เลยบาง ผมก็เลยร่วง อันนี้กรณีที่1ส่วนกรณีที่2ผมร่วงหลังคลอดนะคะ ผมร่วงหลังคลอดเนี่ยเป็นทุกคนนะคะ เป็นทุกคนอย่างยุ้ยก็เป็นนะคะ หลังคลอดเนี่ยโอ้เป็นตั้งแต่เดือนที่5ถึงเดือนที่9นะคะ มันจะร่วงไปงั้นแหละแบบอาจจะหายจากหัวไปสักประมาณ 50% อันเนี้ยปล่อยให้มันร่วงเต็มที่ก่อนนะคะพอมันร่วงเต็มที่แล้วโอเค ปีนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเริ่มออกมาใหม่ มันจะชี้ออกมาแล้วนะคะ ถ้าใครเป็นผมร่วงหลังคลอดนะคะ ให้ใช้หลังที่แบบมันผมมันเริ่มชี้ออกมาอันเนี้ยคือมันจะกระตุ้นให้รากผมมันขึ้น ก็ใช้ได้ทั้งคนผมร่วงปกติแล้วผมร่วงหลังคลอด อย่างลูกค้าคนนี้เขาบอกว่าพอใช้ภู่หลาน2ครั้งเองอ่ะไอเป็นแผ่นคันๆที่มันหลุดออกมาหายไปเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยถ้าเป็นแผ่นเป็นขุยเป็นผิวหนังเป็นลอกเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพวกรังแคพวกผิวหนังที่มันแห้งนะคะ หรือว่าเป็นแผ่นอันเนี้ยเป็นแผ่นขี้ไคลเป็นแผ่นรังแคมันหลุดออกมา ส่วนตัวของยุ้ยที่ผลิตออกมาเพราะว่าจริงๆไม่ได้เน้นขายเท่าไหร่นะ บอกเลยตัวนี้ไม่ได้เน้นขายเท่าไหร่ มาขายเสริมให้กับลูกค้าที่เขามีปัญหา โดยส่วนตัวของยุ้ยเองเนี่ยเราอ่ะมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ สิวผดสิวอุดตันสิวอักเสบ แล้วมันจะเป็นยุบยุบผุดผุดโผล่โผล่อย่างเงี้ยมันไม่หายพอยุ้ยไปศึกษามาเนี่ยยุ้ยไม่ได้เป็นสิวธรรมดาไม่ได้เป็นสิวอักเสบธรรมดา แต่อาจจะเพราะแพ้ในตัวแชมพูที่เราใช้อยู่ทุกวัน เมื่อก่อนยุ้ยไปใช้แชมพูขจัดรังแคเนาะมันก็อาจจะแรงสำหรับหนังหัวเราหน้าเรา หัว หายรังแคก็จริง แต่หน้าเป็นผดเป็นผื่นแล้วแดงมันกัดผิวนะคะ มันกัดผิวหนังหน้าเรามันอ่อนเนาะมันจะมีพวกน้ำยาที่มันรุนแรงเกินไปแอลกอฮอล์ที่อาจจะรุนแรงเกินไปเราอาจจะแพ้น้ำหอมเราอาจจะแพ้สารกันบูดที่รุนแรงเกินไปเราอาจจะแพ้ ซึ่งถามว่าเขาผิดไหมไม่ได้ผิด คนไหนที่ไม่แพ้เขาก็ไม่ได้ผิด แชมพูเขาก็ขายได้อยู่เขาก็ดีอยู่ คนไม่แพ้ก็คือไม่แพ้ แต่ส่วนเราอะหน้ามัน sensitive นะคะ หน้ามัน sensitive อ่อนโยนบอบบางเกินไป มันจะแพ้ของพวกนี้ เวลาเราใส่แชมพูอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะกัดผิวแล้วมันจะแสบผิวนะคะ น้ำจากแชมพูเนี่ยมันอาจจะมีสารเพิ่มฟอง SLS S มันระคายเคืองผิวของเรา ยุ้ยก็เปลี่ยนไปใช้ของเด็ก ถามว่าของเด็กดีไหมของเด็กดีในส่วนที่ไม่ระคายเคืองผิว คือมันอ่อนโยน แต่ของเด็กจะไม่มีตัวฆ่าเชื้อนะยุ้ยบอกก่อนนะ คือถ้าเราหัวไม่ติดเชื้ออะไรเนี่ย ใช้ของเด็กอะหน้าเราจะหายสิว แต่ถ้าเราหัวติดเชื้อเราใช้ของเด็กหน้าก็ไม่หายอยู่ดี ยุ้ยก็เลยทำสูตรตัวนี้ค่ะ เป็นสูตรฆ่าเชื้อ และอ่อนโยนต่อผิวหนัง 1 ไม่ใส่สารกันบูดที่รุนแรง 2 ไม่ใส่น้ำหอม 3 ไม่ใส่สีไม่แต่งกลิ่นนะคะ จะไม่มีเคมีพวกนั้นเลยไม่ใส่สารเพิ่มฟอง และฟองตัวนี้ค่ะ ยุ้ยจะใช้ฟองธรรมชาติจากหัวน้ำมันมะพร้าว ซึ่งจะไม่ใช้หัวฟองสำเร็จรูปที่ขายทั่วไปนะ อันนี้บอกก่อนว่ามันเราตุ๋นเอง เพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำสินค้าของยุ้ยจะสูงกว่าปกติ แล้วภู่หลานจะขายแพงกว่าปกติ เพราะว่ามันคัดเกรดเนาะ แล้วตัวกันบูดที่เราใส่เข้าไปมันจะเป็นสูตรของเด็กทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเด็ก1ขวบ2ขวบ3ขวบใช้ได้นะคะอันนี้เป็นสูตรอ่อนโยนเลยยุ้ยอาบน้ำให้ลูกสระผมให้ลูกด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากประหยัดเนาะให้ไปใช้แชมพูเด็กสระเอาขี้ฝุ่นเอาคราบขี้ไคลพวกไขมันออก1รอบ แล้วสระภู่หลานรอบที่2อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ ปกติถ้ายุ้ยจะประหยัดยุ้ยใช้วิธีเนี้ยนะคะยุ้ยก็ใช้แชมพูทั่วไปอยู่แหละนะคะ หรือถ้าบางคนชอบแชมพูของตัวเองอยู่ มันหอมดีนะคะ แต่อยากจะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราบนผิวหนังทำให้ผิวดีหน้าดี คุณใส่ตัวนี้ลงไปในแชมพูของคุณครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่งนะคะ แล้วความเหม็นอับตุบนหนังศีรษะ ความมันบนหนังศีรษะ สูตรนี้จะดีมาก คนที่หัวมันเหม็นอับแบบผมมันเยิ้มเหงื่อออกเยอะๆ น้ำมันออกเยอะๆ แล้วผมมันไม่ออกอะนะคะ หัวล้านไปเลยเงี้ยแบบหัวบางไปเลย ใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะถ้าความมันบนหนังศีรษะรูขุมขนมันเปิด ผมมันจะแทงออกมาเอง ตัวนี้ถามว่าเท่าไหร่ 780 500 ml นะคะ ครึ่งกิโล ส่วนถ้าใครจะใช้เป็นเซตคู่แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือทรีทเมนต์ก็คือครีมนวดนั่นแหละนะคะ เราเรียกทรีทเมนต์ครีมนวดของภู่หลาน เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ก็คือตัดสารระคายเคืองผิวออกไปทั้งหมด ใช้การสกัดน้ำสมุนไพรเป็นส่วนประกอบตัวนี้ แต่ถามว่าคุณสมบัติพิเศษอะไรกว่าที่อื่นไหม ไม่ได้มีคุณสมบัติพิเศษอะไร ก็คือครีมนวดก็คือทำให้ผมนุ่มลื่นยุ้ยจะใช้เฉพาะปลายผม แต่ที่ความแตกต่างก็คือมันจะไม่ระคายเคืองผิวก็คือตัดเอาสารเคมีออกทั้งหมดนะคะ เป็นสูตรอ่อนโยน สินค้าของยุ้ยเน้นความเป็นธรรมชาติ เน้นความอ่อนโยนต่อผิว และใช้แล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยและดีระยะยาวนะคะ ยุ้ยทำสินค้าแต่ละอย่างออกมา เราจะไม่เน้นอะไรที่มันเป็นความรุนแรงหรือสารสกัด หรือความเข้มข้นสูงนะคะ จะค่อยๆเห็นผลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าใครสังเกตหรือติดตามยุ้ยตั้งแต่ขายภู่หลานปีแรก คุณเข้าไปดูคลิปเก่าก็ได้ ผิวมันไม่ได้ดี แบบนี้มันก็ค่อยๆดีมาเรื่อยๆจากการล้างพิษจากภายในเลือดของเราด้วยเลือดดีผิวมันจะดีผมมันจะดีอะไรเงี้ยจากเดิมอะยุ้ยขายชาภู่หลานนะคะตัวนี้เป็นหลักแต่พอระยะหลังๆลูกค้าก็จะบอกว่าอยากให้ผิวดีด้วยสุขภาพภายในมันก็ดีแล้วก็บอกว่าหน้าพี่แก่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้แบบคำแบบเจ็บมากเลยเราถ้าเราอายุเยอะอะหน้าเราต้องแก่แน่เลย <laughs> ตามลูกค้าไงเราก็เลยทำสกินแคร์มาใช้เองนะคะก็คือไปเรียนแล้วแหละก็เรียนสมุนไพรอ่ะก็เอาความรู้จากสมุนไพรนั่นแหละมาทำเป็นสูตรของตัวเองทำมาเรื่อยๆนะคะใครอยากจะเน้นใช้แบบอ่อนโยนนะคะยุ้ยลองไปศึกษาในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลานมันจะมีสินค้าหลายอย่างสบู่ก็มีนะคะสบู่อาบน้ำล้างหน้าเนี่ยเจลล้างหน้าก็มีนะคะ Deep Cleansing ตัวนี้ก็มีตัวนี้ตัวดึงของเสียใต้ผิวหนังขัดหน้าอาทิตย์ละครั้งสองครั้งให้หน้ามันดีรูขุมขนกระชับดึงขี้ไคลออกดึงสิวเซียนออกยุ้ยจะใช้อาทิตย์ละ2ครั้งไม่ได้ใช้บ่อยแต่คนหน้ามันหน้าแบบโอ้โหน้ำมันเยอะเนี่ยใช้ทุกวันได้นะตัวนี้แต่มันจะเปลืองนิดนึงนะคะเหมือนเราขัดหรือผลัดเซลล์ผิวปกติคนเรามันจะขัดหน้าเนี่ยมันจะใช้แบบคล้ายๆเป็นเม็ด bead เม็ดทรายอะขัดผิวแต่แบบพวกนั้นนะคะมันจะรุนแรงแล้วทำให้หน้าเราสากรอยเหี่ยวย่นมันจะเกิดขึ้นยุ้ยก็เลยทำเจลตัว Deep ขึ้นมามันจะเป็นเนื้อเจลเจลสีขาวๆไม่มีเม็ด bead ไม่มีสครับไม่บาดผิวมันจะเป็นเจลแบบนิ่มๆนุ่มๆนะคะใช้แล้วรู้สึกว่าผิวพรรณมันดีฟูและกระชับให้ใช้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งขัดก่อนล้างหน้าพอขัดตัวนี้เสร็จนะคะสัก 1-2 นาทีใช้ตัวพวกนี้ล้างหน้าตามปกติถ้าโปรนี้นะคะทำให้ผิวดีนะคะก็950 บาทแต่ถ้าใครเป็นสิวเยอะๆมันจะมีมาร์คผงอีกตัวหนึ่งเนี่ยชุดนี้ชุดใหญ่ 1,280 เนาะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มก่อนนะคะไปดูรีวิวไปอ่านรีวิวคนที่ติดตามยุ้ยหรือว่าซื้อสินค้าของยุ้ยอ่ะเขาจะชอบในลักษณะของออร์แกนิกนะออร์แกนิกความละมุนความธรรมชาติหน้าของยุ้ยทุกอย่างไงจะเน้นความธรรมชาติทั้งหมดเราไม่สามารถชนะความเป็นธรรมชาติได้นะคะธรรมชาติก็คือธรรมชาติก็คือแก่มันก็คือแก่ตามอายุผิวพรรณหมองคล้ำมันต้องตามอายุถ้าเราไปดึงไปฉีดไปอะไรอ่ะมันจะได้แป๊บเดียวมันไม่ถาวรแต่ถ้าเราดูแลธรรมชาติด้วยสิ่งที่เป็นธรรมชาติอ่อนโยนต่อผิวทำให้มันดีไปเรื่อยๆคงความเป็นธรรมชาติของมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะรู้ความเปลี่ยนแปลงว่า มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะตามอายุก็ไม่ให้มันหลุดไปกว่าเดิมแต่เราก็จะไม่เร่งอะไรเข้าไปในตัวนะคะเพราะว่ามันจะไม่ธรรมชาติมันจะเป็นนูดเป็นหนาดพี่เข้าใจก็เป็นหนูดเป็นหนาดเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันบวมนะคะถ้าพลาดมาพี่พลาดเลยนะ อย่าทำให้มันพลาดอย่าไปทำอะไรกับหน้ามันเยอะทำให้มันพอดีถ้าไม่สวยทำให้มันสวยแต่มันต้องรู้จักหยุดนะบางคนนี่แบบมันล้ำไปอ่ะทำเยอะบางคนก็ต่อคางฉีดฟิลเลอร์คางยื่นจะยังเป็นก้อนนะไปฉีดตรงขมับมันปูดขึ้นมาหน้ามันปองหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เอาแบบความธรรมชาติดีกว่าเนาะก็ทำนิดๆหน่อยๆอย่าไปโอเวอร์มันล้นเนาะยุ้ยถามว่ายุ้ยทำไหมเข้าคลินิกไหมปีละครั้งเองนะคะทำอะไรก็ปิโก้อะไรอย่างเงี้ยทำแบบให้หน้าใสแต่ไม่ ไม่ฉีดไม่อะไร ใช้มือในการนวด หรือว่ากัวซาธรรมชาติเนี่ย มันยั่งยืนกว่า แต่ถ้าแบบเราอยากจะมีหน้าเอิบอิ่มหรือไขมันน่ะกินเยอะๆหน่อย แล้วก็นวดลากขึ้นอย่างเงี้ย เอาไขมันจากหน้าไปใส่ตรงนี้ เวลายุ้ยนวดนะ ยุ้ยเอาหน้าเนี่ยใส่ตรงนี้ ให้มันมีขมับ นี่ทำอย่างนี้ <laughs> อันนี้ถ้าคนฉีดฟิลเลอร์ทำไม่ได้นะ ถ้าฉีดนี่แบบฟิลเลอร์คุณเลื่อนตำแหน่งแล้วไอ้หน้าคุณเบี้ยวได้เนอะ ถ้าไปเนี้ยนะ อันนี้ยุ้ยไม่ได้ฉีดนะ เนี่ยทำแบบเนี้ยค่ะ ทำไปเต๊อะ ทำธรรมชาติ ทำไปเต๊อะนะคะ ดูแลผิวพรรณตามธรรมชาตินะคะ ศึกษากลุ่มในคลิปวิดีโอภู่หลานกลุ่มนี้นะคะ